ครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาอัปเดตภาพยนตร์ภาคต่ออย่างเรื่องธี่หยดภาคที่สามนะครับผมปัจจุบันเนี่ยได้มีการปิดกล้องแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้มีการปล่อยภาพแรกให้พวกเราได้รับชมกันเป็นภาพที่พี่ยักษ์เนี่ยกับจ่าประพันธ์กำลังเดินลุยน้ำเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ภาพนี้กันนะครับแต่ก็มีการอัปเดตกันเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคที่สามเนี่ยจะได้เข้าฉายในวันที่แปดปัจจุบันได้มีการอัปเดตเป็นวันที่หนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นวันที่หนึ่งตุลาคมอาจจะเป็นเพราะว่าการถ่ายทำเนี่ยได้เสร็จสิ้นค่อนข้างจะรวดเร็วเดี๋ยววันนี้ผมจะไปพูดถึงภาพที่ถูกปล่อยออกมานะครับขอไปวิเคราะห์สักนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปพูดถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในภาคนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งผมก็เคยอัปเดตไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะเดี๋ยววันนี้มาพูดมาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับขอย้อนไปพูดถึงต้นเรื่องของธี่หยดภาคที่สามกันก่อนแล้วกันนะครับผมก็ใครๆหลายๆคนก็คงจะรับรู้แล้วว่าธี่หยดภาคที่สองเนี่ยได้จบลงอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วด้วยการแก้แค้นปอบชุดดำให้ตายไปในภาคที่สองเหมือนเป็นการแก้แค้นให้กับแย้มแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วแย้มเนี่ยเหมือนจะไปเกิดแต่ภาคที่สามนี้จะเป็นเนื้อหาของยี่นะครับน้องคนเล็กเนี่ยที่ถูกลัทธิประหลาดเนี่ยจับตัวเข้าไปจึงทำให้ลุงยักษ์เนี่ยต้องเดินทางเข้าไปในป่าอาถรรพ์เพื่อช่วยยี่น้องสาวคนสุดท้องของเขานี้กลับคืนมาให้ได้โดยการผจญภัยในครั้งนี้ก็จะมีจ่าประพันธ์เนี่ยร่วมหัวจนท้ายไปด้วยนะครับและในบทสัมภาษณ์ต่างๆก็ได้บอกเอาไว้ว่าครอบครัวตัวยอเนี่ยจะกลับมาอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นยอดยศรวมถึงตัวของหยาดด้วยนะครับผมครั้งนี้เราจะได้เห็นครอบครัวตัวยอเนี่ยไปบู๊ระห่ำกันอย่างบ้าคลั่งเพื่อช่วยยี่ออกมาจากป่าในครั้งนี้ด้วยซึ่งตอนแรกหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วปอบชุดดำเนี่ยมันตายไปแล้วมันจะกลับมาในภาคนี้อีกไหมและแย้มเนี่ยไปเกิดแล้วจะกลับมาในภาคนี้อีกไหมซึ่งในคลิปสัมภาษณ์นะครับรวมถึงวันเปิดตัวภาพยนตร์เนี่ยก็ยังมีน้องมิมนะครับที่รับบทแย้มเนี่ยมาร่วมแถลงข่าวด้วยและมีการเปรยๆไปว่าแย้มจะได้กลับมาไหมต้องรอลุ้นผมคิดว่ายังไงเนี่ยนักแสดงเนี่ยมาโปรโมทยังไงแล้วแย้มเนี่ยอาจจะมีมาโผล่ในภาคที่สามนี้ด้วยนะครับผมแต่ไม่รู้จะมาในรูปแบบไหนจะมาเป็นผีหรือจะเป็นการ flashback ให้เห็นเรื่องราวในอดีตหรือดวงวิญญาณเนี่ยจะถูกดึงกลับมาอีกเพราะว่านอกเหนือจากจะมีลัทธิประหลาดแล้วเรื่องราวของธี่หยดภาคที่สามเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับปอบชุดดำอีกด้วยนะครับแต่ว่าทางผู้กำกับนะครับผมคุณแป๊บนฤทธิ์กับคุณต้อมณัฐเดชเนี่ยที่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าภาคนี้ปอบชุดดำจะมามากกว่าสองตัวซึ่งอาจจะโผล่มาถึงสามตัวหรืออาจจะมาเป็นดงปอบเลยก็เป็นได้หลายๆคนคาดเดาไปนะครับว่าลัทธิประหลาดนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับปอบชุดดำอาจจะมาแก้แค้นลุงยักษ์ก็เลยจับตัวยี่เนี่ยเพื่อไปเป็นร่างใหม่หรือเปล่าหรือจะมีการพูดถึงต้นกำเนิดของปอบชุดดำว่าปอบชุดดำเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียวอาจจะมีมากมายหรืออาจจะเป็นครอบครัวของมันมาแก้แค้นก็เป็นได้อันนี้เป็นเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นในธี่หยดภาคที่สามนะครับส่วนนักแสดงที่จะมาเพิ่มเติมในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เห็นหลักๆเลยก็คือ แพรวเชอมาวีนะครับที่เห็นในตอนอ่านบทแล้วก็ในตอนที่มาบวงสรวงด้วยแต่ยังไม่รู้นะครับผมว่าแพรวเชอมาวีเนี่ยจะมารับบทเป็นใครในเรื่องนี้หรืออาจจะมาเป็นคู่ของลุงยักษ์หรือเปล่าเพราะว่าตัวของลุงยักษ์เนี่ยยังไม่มีนางเอกเลยนะครับตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคนี้ซึ่งภาคนี้ก็อาจจะเป็นภาคจบแล้วเพราะว่าทางผู้กำกับนะครับได้บอกว่าหลังจากจบธี่หยดภาคที่สามแล้วเนี่ยจะมีแผนที่จะสร้างสมิงเขาขวางที่เป็นภาคก่อนธี่หยดภาคแรกเป็นในช่วงที่ลุงยักษ์เนี่ยยังเป็นทหารอยู่นะครับช่วงนั้นเนี่ยลุงยักษ์จะได้เจอกับจ่าประพันธ์ครั้งแรกเลยแล้วก็จะไปช่วยกันไล่ล่าเสือสมิงของต้นกำเนิดสมิงเขาขวางนั่นเองนะครับธี่หยดภาคที่สามเนี่ยก็อาจจะเป็นภาคจบของธี่หยดแล้วเรียบร้อยซึ่งมีปอบชุดดำเราอาจจะได้ยินเสียงคาถาธี่หยดเนี่ยอยู่ในภาคนี้อีกเช่นเคยนั่นเองเดี๋ยวขอไปวิเคราะห์นะครับจากรูปภาพที่เราได้เห็นกันว่าภาคนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากรูปภาพที่ได้เห็นหลักๆเลยนะครับผมนั่นคือทรงผมของลุงยักษ์แต่ที่ยังคงธีมของลุงยักษ์อยู่ก็คือเสื้อยีนสีน้ำเงินนะครับที่มาตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคที่สามอาจจะเปลี่ยนแค่แขนสั้นแขนยาวแล้วก็สีของเสื้อยีนที่อาจจะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ลุงยักษ์นี่ยังคงการใส่เสื้อยีนอยู่นั่นเองและหลวงพ่อโป้งเบอร์สิบสองนะครับผมยังคงติดมือลุงยักษ์อยู่และที่เห็นด้านหลังของลุงยักษ์นะครับจะมีการเหน็บมีดมาด้วยอ่าอันนี้อาจจะเป็นมีดเหล็กน้ำพีของพ่อเลี้ยงลือชัยตั้งแต่ภาคที่สองที่ลุงยักษ์เนี่ยได้หยิบมาหลังจากที่พ่อเลี้ยงลือชัยนั้นเสียชีวิตและหยาดเนี่ยใช้มันตัดลิ้นของปอบชุดดำนะครับผมแล้วจ่าประพันธ์ก็ใช้มันเนี่ยกำจัดลิ้นของปอบชุดดำนั่นเองไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมในคลิปอวยพรวันสงกรานต์เนี่ยของลุงยักษ์เนี่ยเราก็ได้เห็นว่าตามตัวของลุงยักษ์ก็จะมีพ็อปเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นพ็อปที่เดินป่าอย่างชัดเจนมีกระเป๋านู่นนี่นั่นเหน็บเอวเต็มไปหมดเลยนะครับอาจจะเป็นกระเป๋าไว้ใส่เครื่องรางของขลังที่มากกว่าภาคที่สองหรือเอาไว้ใส่กระสุนพิสมรอีกก็เป็นได้นะครับและฉากหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีหินมีต้นไม้อาจจะเป็นสถานที่ถ่ายทำระหว่างการเดินป่าเพื่อเดินเข้าไปยังลัทธิประหลาดนั่นก็ได้และในภาพที่เราเห็นนะครับผมเราก็จะเห็นว่าลุงยักษ์กับจ่าประพันธ์เนี่ยไม่ได้เพียงแค่เดินป่าเท่านั้นแต่มีการเดินลุยน้ำมาเลยทีเดียวโอ้โหอันนี้อาจจะเล่นมุกที่ว่าป่าเนี่ยเดินไปไม่ได้จึงต้องเดินฝ่าน้ำไปหรือไม่เรือก็ล่มหรือแพแตกอะไรประมาณนั้นอันนี้นึกถึงหนังของอาฉลองภักดีวิจิตรเลยนะครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรประมาณนั้นเลยแต่ว่าภาคนี้เนี่ยทางผู้กำกับได้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการย้อนเอา feel หลอนๆของภาคแรกเนี่ยเข้ามาเสริมเติมแต่งด้วยการเดินป่านี้มันอาจจะ feel อาจจะไม่เหมือนภาคสองก็ได้นะครับที่มีบู๊แอคชั่นจนลืมความสยองไปภาคนี้อาจจะใส่ความสยองเข้ามาเพิ่มมากยิ่งขึ้นสิ่งที่จะลืมวิเคราะห์ไปไม่ได้เลยก็คือจ่าประพันธ์นะครับที่ภาคนี้ได้มีการถือลูกซองยาวแล้วจากภาคแรกๆเนี่ยที่มีการถือปืนสั้นเฉยๆภาคนี้ได้มีการเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเป็นชุดที่พร้อมเดินป่ามากยิ่งขึ้นแล้วก็ถือลูกซองยาวและครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าศัตรูที่กำลังจะได้เจอมันน่ากลัวแล้วก็เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นนั่นเองพวกลัทธิประหลาดเนี่ยอาจจะมีจำนวนคนเยอะนะครับอาวุธของจ่าประพันธ์เนี่ยก็เลยเปลี่ยนไป อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเราจะเห็นว่ามีอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆลุงยักษ์ซึ่งก็เดาได้ว่าภาคนี้เนี่ยจากบทสัมภาษณ์ได้บอกว่าครอบครัวโตยอจะกลับมาครบซึ่งแน่นอนว่าอาจจะเป็นยศหรือยอดก็เป็นได้ที่ตามลุงยักษ์มาเพื่อช่วยยี่ในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าการเดินบุกป่าฝ่าดงครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเพียงแค่พวกเขานะครับอาจจะมีพรานนำทางเหมือนในภาคสองที่มีจอมขมังเวทแห่งเมืองลับแลที่มาช่วยนำทางครั้งนี้ก็อาจจะมีคนมาช่วยนำทางอีกก็เป็นได้ซึ่งคนที่ยืนอยู่ข้างๆลุงยักษ์เนี่ยก็อาจจะเป็นยศหรือยอดหรืออาจจะเป็นคนที่ติดตามขบวนมาด้วยนั่นเองนะครับแหมภาพลุงยักษ์ก็ถือกับเท่มากๆเลยเอาปืนเนี่ยเขี่ยเศษไม้ที่ลอยมากับน้ำเนี่ยออกนั่นเองนะครับแม้ว่าจะเผยมาเพียงแค่ภาพเดียวที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพของธี่หยดภาคที่สามเนี่ยเป็นครั้งแรกแต่ก็ได้เห็นบรรยากาศนะครับผมของธี่หยดภาคที่สามแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งภาคนี้หลายๆคนก็คาดหวังว่าจะทำรายได้สูงได้หลายร้อยล้านเท่ากับภาคแรกๆหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับเร็วๆนี้เราอาจจะได้รับชมทีเซอร์แรกและตัวอย่างเต็มๆกันในเวลาต่อมาซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างที่หลายๆคนนี้คาดเดาเนื้อเรื่องไหมผมคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนอันนี้ต้องรอลุ้นนะครับภาคแรกเป็นเนื้อเรื่องของแย้มและภาคที่สองเป็นเนื้อเรื่องของหยาดภาคที่สามเป็นเนื้อเรื่องของยี่ส่วนภาคต่อไปสมิงเขาขวางอันนั้นจะเป็นเนื้อเรื่องของลุงยักษ์และจ่าประพันธ์แบบเต็มๆแล้วนะครับซึ่งสมิงเขาขวางเนี่ยอาจจะมีการถ่ายทำหลังจากที่ธี่หยดภาคที่สามเนี่ยได้ฉายไปแล้วและน่าจะได้ดูกันในปีหน้านั่นเองนะครับธี่หยดภาคที่สามจะเป็นอย่างไรรอรับชมตัวอย่างกันก่อนและมารับชมพร้อมๆกันนะครับผมในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเร็วมากๆเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะทำคลิปอัปเดตตลอดก่อนหน้านี้ผมทำคลิปที่มีการบวงสรวงและแถลงข่าวไปในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเริ่มถ่ายทำปัจจุบันได้ปิดกล้องไปแล้วช่วงกลางเดือนพฤษภาคมซึ่งใช้เวลาเพียงแค่สองเดือนเศษๆเท่านั้นเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างรวดเร็วมากๆหลังจากนี้ก็คงจะเป็นกระบวนการตัดต่อแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ถึงสี่เดือนเราก็จะได้รับชมภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคที่สามกันแล้วโอเคมาร่วมลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคนที่คาดเดาเนื้อเรื่องธี่หยดภาคที่สามว่าจะเป็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับส่วนคนที่อยากฟังคลิปที่ผมเคยสปอยธี่หยดภาคที่หนึ่งกับภาคที่สองเอาไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากไปย้อนรอยฟังเรื่องราวของธี่หยดภาคก่อนหน้านี้ก่อนจะไปรับชมธี่หยดภาคที่สามกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะรอติดตามธี่หยดสามเร็วๆนี้ครับผม